ครับก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องส่องเหรียญไทยกันสักสั้นๆเล็กน้อยนะครับเผอิญได้ข่าวมานะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ ก็เลยเอามาบอกเล่า เก้าสิบ กันนิดนึงนะครับ เหรียญนี้อย่างที่เคยลงไปแล้วนะครับ เคยลงไปสักครั้งสองครั้งแล้วนะครับ เหรียญนี้มันคือเหรียญสองบาทนะครับ รัชกาลที่สี่นะครับ ท่านที่คุ้นเคยกับเหรียญสองบาทรัชกาลที่สี่ พอเห็นเหรียญนี้ปั๊บก็จะทราบทันทีนะครับ ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ใช่ไหมครับ ที่จะมาบอกเล่าข่าวกันก็คือว่าเหรียญสองบาทรัชกาลที่สี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยราคามันพุ่งเกินไปกว่าที่ประเมินในหนังสือกันเยอะแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวจะให้ดูท่านผู้ชมดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือว่าอันนี้จะเป็นข้อมูลที่เคยเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบถูกไหมครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญสองบาทนะครับกึ่งตำลึงนั่นเองก็คือสองบาทนะครับ ซึ่งสภาพที่ประเมินไว้สภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เขาก็ประเมินไว้ประมาณ แปดหมื่น ถึงไม่เกิน แสนสอง นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อันนี้คือ ยู เอ็น ซี ก็คือ เอ็ม เอส หกสิบสี่ นะ ถ้าประมาณนั้นนะ ไม่ uncirculated นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาจริงๆของมันเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่เท่านี้แล้วนะครับ ไอ้สภาพ เอ็ม เอส หกสิบสี่ เนี่ยทะลุ ห้าแสน หกแสน ไปแล้ว รู้สึกว่าสภาพ เอ็ม เอส หกสิบหก นี่น่าจะ หกแสน กว่าบาทไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวจะลงภาพ insert ภาพให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็สภาพที่เป็น เอ ยู ห้าสิบห้า เนี่ยก็แสนกว่าบาทแล้ว เอ ยู ห้าสิบห้า ก็คือผ่านใช้น้อยนะครับ ก็จะแสนกว่าบาทเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ต้องเลื่อน ราคาขึ้นมาแล้วนะครับ ไอ้แสนกว่าบาทนี้ไม่ใช่ ยู เอ็น ซี แล้วนะครับ จะต้องเป็นสภาพ เอ ยู เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสองบาทนะครับ ผลิตปี สองพันสี่ร้อยหก เนาะ ซึ่งผมก็เนี่ยให้ท่านผู้ชมดูเหรียญผมตรงนี้นะครับ อ่า ไม่ทราบท่านผู้ชมเห็นชัดหรือเปล่า อ่า ต้องปรับนิดนึงหรือเปล่าเอ่ย อืม ก็จะบอกท่านผู้ชมว่าตอนที่ เอ่อ ซื้อมาเนี่ยนะครับ เคยเหรียญเนี่ยเคยลงประกาศขายไปแล้วด้วยนะครับ ปรากฏว่า เอ่อ ถามว่ามีคนสนใจไหมตอนนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเขาคิดว่ามันแพงเกินไปหรือเปล่านะ ลงประกาศไป ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยนะ ก็ เขาก็มาต่อมั่งต่อเหลือ สี่หมื่น เลยบางทีนะ คือผมก็แบบว่า เอ้ย เกินไปอะ คือมันหลุดทุนผมไปเยอะเลยอะ คือผมถ้าจะขายผมก็ต้องขายตามที่ ที่มันควรจะมีราคากลางอะไรของมันเนาะ ซึ่งถ้าราคาที่ผมประกาศขายมากกว่าราคากลางสักนิดหน่อยก็ยังพอรับได้ เขาก็ต่อสักนิดหน่อยผมก็ปล่อยแล้วใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเขาต่อเยอะเกินเนี่ยผมก็รับไม่ได้เหมือนกันเนาะ ผมก็ไม่ปล่อยครับเหรียญนี้ จนกระทั่งพอผมไม่ปล่อยปั๊บเกิดอะไรขึ้น ราคาพุ่งเลยครับคราวนี้ เนี่ยที่ผมเก็บไว้เนี่ยราคามันก็จะพุ่งเกินไปกว่าที่ เอ่อ มัน มันเขาเรียกว่าราคาเดิมของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเหรียญที่มีราคาแพงอ่ะเดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะครับ อืม อ่านะครับ เพราะฉะนั้นไอเหรียญที่มันหายากแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆขนาดนี้นะ ท่านผู้ชมบางทีเก็บไว้เนี่ยลองเอาออกมาดูนะครับ เก็บไว้สักพักนึงเอาออกมาดูอาจจะขายได้ราคาก็ได้เนาะ มันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ ก็เก็บไว้กับเรานี่แหละ ปล่อยให้ราคามันขึ้นตามเวลานะครับ เก็บถูกตัวก็จะกำไรนะครับ ถ้าเก็บตัวที่ไม่ถูกก็จะขาดทุน เนาะ ขาดทุนได้นะครับ อันนี้ก็ต้องลองบอกท่านผู้ชมไว้แบบนี้ นี่คือตามความเป็นจริงของวงการสะสมเนาะ ถ้าเก็บนานๆเลยเนี่ย สิบปี ยี่สิบปีก็อาจจะกำไรโดยที่ไม่ขาดทุนก็ได้เนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามขอแนะนำว่าให้เก็บตัวที่เขาเรียกว่าตัวที่มีราคาดีกว่า ตัวที่ถูกตัวนะครับ ตัวที่มันหายากจริงๆเนาะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาเหรียญมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับ ว่าเหรียญ โบราณนั่นนี่คือสายผมเลยนะครับ สายเหรียญโบราณนะ ผมก็จะเก็บไว้เรื่อยๆนี่นะครับ ตอนแรกว่าจะขายอะ แต่ว่าพอเนื่องจากว่าคน จะว่าคนไม่เห็นคุณค่าก็ไม่ถูก คือเขาเห็นคุณค่าแต่เขาคิดว่าราคาควรจะน้อยกว่านี้ เหมือนกับจะจะกดราคาผมอะเนาะ ผมก็เลยไม่ปล่อยดีกว่านะครับ ก็ยังเก็บไว้อยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าอนาคตคนไทยเขายังเขาเรียกว่ามามา ขอซื้อในราคาต่ำเนี่ย ผมเอาไปขายต่างประเทศดีกว่า แน่นอนว่าเหรียญออกจากประเทศไทยไปไปอยู่ในมือของนักสะสมต่างประเทศนะครับ แต่ทำไงได้ใช่ไหม เพราะว่า ปัจเจกนะ แต่ละคนเนี่ยเขาก็ต้องการเงินถูกไหมครับ ที่จะมา เหมาะสมกับเหรียญที่เขาสะสมกันมาเนาะ เนี่ยมาอยู่ที่ผมอยู่ตั้งนาน แล้วอยู่ดีๆจะให้มาขายเท่าทุนใครจะขายล่ะ ถูกไหมครับ เก็บไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าต่างประเทศเขาก็ต้องการเหรียญไทยกันเยอะ มากว้านนะ กวาดต้อนไปเลยนะ มีแต่คนไทยนี่แหละที่มากดราคากันเอง หรือไม่ก็อาจจะไม่พอเงินไม่พอนะ หรือว่าอาจจะไม่เห็นคุณค่าก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งมันก็มีหลายเหตุผลที่เหรียญไทยนะครับ ไม่ถูกซื้อโดยคนไทย หรือว่าถูกกดราคาโดยคนไทยด้วยกันเอง แต่คนต่างชาติเหมาหมดนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็นำเหรียญมาให้ดูนะครับ ความสวยงามของเหรียญนะครับ ไทยโบราณนะครับ อยู่คู่กับประวัติศาสตร์ชาติไทยมาเป็นร้อยปีนะ ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เนาะ พระมงกุฎนั่นเอง โอเคครับ ถ้างั้นไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ